ตอนนี้อยู่ถนนคนเดินกระบี่นะครับ กลางเมืองเลย ก็หลังจากอาบน้ำแต่งตัว ออกจากโรงแรมมาก็ ตั้งใจว่าจะมาหาอะไรกินนะครับเยอะมาก ลองไปเดินดูกันนะ มีอะไรกินบ้างนะ อันนี้อะไรครับ
คล้ายๆทอดมันค่ะแต่เป็นแบบย่าง
อ๋อเป็นทอดมันแบบย่าง
ค่ะ
ไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
ผมเอาไม้ไหนก็ได้ ไม่ต้องใส่ถุงครับเดี๋ยวผมจะกินเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมทอดมันแบบย่างดู ก็เป็นป่าเหมือนกันฮะ อร่อยฮะ เดี๋ยวขากลับไปซื้ออีกด้วย สั่งเกี๊ยวซ่าไปครับ50 บาท 5 ชิ้น มีซอสราดด้วยนะ มี ซอสเกาหลี เกี๊ยวซ่ายากิเกี๊ยวซ่าวาซาบิ เกี๊ยวซ่าชีสไม่แพงฮะ เพิ่มซอสเพิ่ม10 บาทเอง แล้วก็มาเจอขนม อ่านว่าอาบงเหรอครับ เอาชิ้นหนึ่งก็ได้ครับ ได้ครับ คืออันนี้เหรอนี่หรือเปล่าอ๋อครับเดี๋ยวผมรอครับรอ
น้องกินเลยมาครับ
ครับเดี๋ยวกินเลยครับเอาผมจ่ายก่อนเลย10 บาท
หนูเอาโปง
อ๋อห่อมันโรตีเลยขอบคุณครับ ต้องกินตอนอุ่นอันนี้มันร้อนไปใช่ไหม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอครับ10 บาทฮะ10 บาท เมื่อแอบร้อน10 บาทคือได้ ส่งคล้ายๆโรตีทอดอ่ะ มีไข่หมึกย่างด้วย อันนี้20แล้วก็ หนวด ไม้หนึ่งอ่ะ ก็ อันนี้อีกไม้หนึ่ง 1 2 3 4 40เอาเท่านี้ครับ แต่ว่าผมมาทะเลก็ยัง ไม่ได้กินอาหารทะเลเลยเว้ย นี่อาจจะเป็นปลาหมึก ชิ้นแรก ในทริปนี้ จริงยังไม่ได้กินอาหารทะเลเลย เรามาลองไข่ปลาหมึกย่าง ครั้งแรก อร่อยกว่าไข่ปลาหมึกที่นึ่งแล้วก็ขายเป็นถ้วยอ่ะ อันนั้นก็แม่งผักโคตรเยอะเลยข้างล่างอ่ะ แล้วก็ต่อด้วยหนวดปลาหมึก10 บาท ทำไมมันรู้สึกว่าอร่อยกว่าทางภาคเหนือวะ จริง มาสุดท้าย อันนี้คางเขาเรียกว่าคางหมึกปะ ดูเหงื่อดูเหงื่อดูเหงื่อ เหงื่อออกแล้วว่ะ กุ้งทอด ใบเล็บคุด
ค่ะ
แล้วก็แอบผสมสมุนไพรไปนิดนึง
อย่า นั่นเลยเดี๋ยวถ้าเดินยิ้มนั้นไม่ต้องสงสัยเลยนะถ้ามีอาการยิ้มนะ
<laughs> ได้ข่าวว่าถ้าเดินยิ้มแถวนี้ก็
ไม่ต้องสงสัยเลยนะไม่ต้องสงสัยเลยถ้าเดินยิ้มนะกินแล้วเดินยิ้มนะ
รู้เลย
รู้สึกว่าจะยิ้มยิ้มหน่อยๆนะ
มาชิมมาชิม ร้อนอ่ะ
โอ้ร้อนนั่นแหละ
ได้อยู่นะ ปกติเรากินแต่กุ้งทอด เนาะปกติเรากินแต่กุ้งทอดเนาะกุ้งแผ่น อร่อยแปลกนะ แต่อร่อยนะ เขาบอกว่าแอบผสมสมุนไพร อร่อยตรงสมุนไพรนี่แหละ ตอนนี้เขาปลดล็อกแล้วนี่ เราต้องทำกุ้งสมุนไพรไปเลย ดูเหงื่อฮะ ร้อนร้อน โอเคไปต่อ
เดินนะครับก็ ยังไงก็
ที่ถนนคนเดินก็มี เก้าอี้นั่งอ่ะกินข้าวได้แล้วก็วันนี้มีการแสดง ควงไฟไว้ ดูนะให้ดูนะ
อร่อยแน่นอนครับผม
มาเดี๋ยวเรามาชิมตะโก้ใช่ไหมถูก
ครับผม
ตะโก้
เดินก่อนเลยนะครับผม
มันไม่สามารถกินมือเดียวได้ มันไม่สามารถที่จะกินมือเดียวได้ฮะ มันนะมัน เหมือนขนมหวานทั่วไป ก็ ประมาณนี้นะถนนคนเดินกระบี่ พื้นที่ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ ระยะทางเดินรวมๆเนี่ยกลมๆน่าจะประมาณ 300-400 เมตร ประมาณรอบสนามฟุตบอลรอบหนึ่ง ของกินก็เหมือนตลาดทั่วไปฮะก็มีแปลกๆบ้างที่เราไม่เคยกิน ก็ใครว่างก็ลองมาเดินดูนะ ก็ปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ